ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี วันนี้มาพบกันสัก นิดแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ ฝนตกนะครับฝนตก สตูลเราเนี่ย ฝนตกนะครับ ก็เหมือนกับทาง เหนืออีสานนะครับสภาพของ พายุลมฝนทางฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะครับ บางพื้นที่ก็ มีน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะเทลาบนะครับ เทลาบนะถึงน้ำก็จะ ไปร่วมตัวกันนะ แต่ก็ไม่นานนะ ใช้เวลานานไม่นานถ้าว่าน้ำทะเลไม่ล้นมันก็ สามารถลดลงได้หมดนะครับแต่สำคัญก็ น้ำ โคลนยังไม่มีโคลนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มา เดินแลในสวนยางนะก็ไล่เช้าแล้วนะ น่าจะเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ตัดยางนะครับแต่ไม่ได้ตัดยาง วันนี้ก็เข้ามาดูนะครับ วันก่อนผมสังเกต นะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย บางส่วนนะผมไปแลสวนยางบางส่วนผ่านไป ขับรถผ่านไปนะ สวนยางบางส่วน เกิดปัญหา หลักก็คือตอนนี้นะพอฝนตกต่อเนื่องนี่หลายๆวันเนี่ย ใบยางจะร่วงนะครับ ใบยางจะ ร่วงนะ ถึงร่วงเหมือนกับช่วงหน้า เนี่ยหน้าแล้งนะหน้าแล้งที่มันผลัดใบนะ แต่ว่านั่นผลัดใบนะคือเขาร่วงกัน เพราะว่าใบแดงใบเหลืองนะ แต่นี่ เขาจะร่วงทั้งๆที่ใบเขียวนะครับ ร่วงนะ นี่ถ้าว่าอีกส่วนหนึ่งเขาที่ไม่ได้ถ่ายดูนะครับไปเลยมันได้ดูนะใบจะ ร่วงเต็มนะครับ ซึ่งก็มีสาเหตุมา หลักๆก็คือฝนนะครับ ฝนแล้วก็ พอกรีดยางช่วงหน้าฝน หน้ายางเนี่ยเขาจะเป็น เชื้อรานะอันนี้ผมก็ และเชื้อราจะเข้ามาทาง ใบเข้ามาทางหน้ายาง เชื้อตัวนั้น ก็ทำให้ เกิด ปัญหาเรื่องใบร่วงนะครับ แต่สำคัญคือถ้าว่า แปลงไหนนะพื้นที่ใกล้ๆใกล้เคียงกันร่วงเขาก็จะ เป็นกันทั้งหมดนะครับเป็นกันทั้งหมด นะแต่ตอนนี้เนี่ยโซนนี้นี่ ยังไม่เห็นใบร่วงนะครับ ยังไม่เห็นใบร่วงแต่เราก็รอ รอแลอีกสัก วันสองวันนะ ก็ถ้าไม่เกินอาทิตย์ นะ ถ้าว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็คงจะรอดนะครับใบร่วง พอใบร่วงแล้ว ผลที่ตามมาก็คือ น้ำยางนี่ก็หยุดลาเลย หดลานะซึ่งเพราะว่าถ้าว่ายางมันเต็มใบเนี่ย พอใบยางเต็มใบเนี่ยมันจะ ผลิตน้ำยางได้เต็มที่นะครับ นี่นะเดินมาถึงนี่แหละ เดินมาถึงเทหลุม เทลึกของสวนยางนะครับ แต่ผมเคย ได้คลิปไปดูนะครับว่า บริเวณเนี้ยน้ำจะขังนี่ตรงนี้ก็ เป็นเดือนแล้วนะครับขังเนี่ย <coughs> น้ำจะขังเป็นเดือนเนี่ย ก็ถ้าฝนตกหนักนะบริเวณนี้ก็ จะประมาณ เกือบหัวเขานะครับเกือบหัวเขา กระท่วมโคนยางนะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ย ตรงนี้ก็จะ จมเป็นเดือนนะเป็นเดือนนี่เราก็ขุด เสียดายเลยนะไม่ขุดเลยนะ พอดีได้ปลูกไม้ที่มอบไว้กับ นี่แหละคือตักตำเสากับยางหน้านะ ก็ปลูกไว้เป็นไม้ที่มันเหมาะกับน้ำท่วมนะครับน้ำขัง นะ อันนี้ส่วนเนี้ย ตรงนี้ เนื้อที่นี่ตรงนี้ก็ น่าจะละเล่าลายนะประมาณ1 ลายนะ ประมาณ1 ลายนะครับ <coughs> แต่ถ้าว่าถ้าขุดบ่อตั้งแต่แรกก็ มันก็เปลืองเนื้อที่ไปนิดนึงแล้วนะขุดบ่อขุดสระ ส่วนฝั่ง ข้างเคียงนะครับฝั่งข้างเคียง นี่ก็คือสภาพนะน้ำ นี่จะเห็นชัดจากนิดนะครับเพราะว่า มีการฉีดยาหญ้านะครับ ฉีดยาหญ้านี่ มาแล้ว ผมวางตะไคร้ไว้นะตะไคร้ดักกัดไว้ ดักหลกปลาไว้ ในส่วนนี้น้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ก็เกือบซ่องลายไปเหมือนกันนะครับตรงนี้ฝั่งนี้เกือบซ่องลายนะครับ สภาพน้ำนะ เดี๋ยวก็จะเก็บตะไคร้ตะกัดขึ้นนะครับ เก็บตะกัดขึ้น ปลา ถ้าฝนไม่ตกนี่มันไม่ค่อย ปลาไม่เดินนะไม่ลงเขาเรียกว่าปลามันไม่ลง ปลาไม่ลงคือมันเป็นทางผ่านของปลาที่ขึ้นมาจากริมคลองนะครับ นะ เนี่ยตะไคร้ดักไว้ อ๋อติดลูกปลาดุก ลูกดุกคลองนะครับลูกคลอง เนี่ยแหละตะกี้นะครับ เนี่ยตะไคร้ เดี๋ยวมาปลดสักที เห็นไหมครับ ปลาดุกคลอง เป็นลูกปลาดุกหรือว่าปลาดุกจากบ่อปลาเหรอ เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าลูกปลาดุกแต่ว่า เนี่ยลักษณะมันปลาดุก เนื้ออ่อนนะครับ ดุกเนื้ออ่อนนะครับแต่ว่ากระดูกนะครับ ลักษณะปลาดุก เนื้ออ่อนมาอ๋อไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ถ้าตรงนี้มันกลมม้วนนะเป็นปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะปลาดุกผสมนะบิ๊กบุย ติดลงมา ไม้นะครับ เดี๋ยว ก็ไล่วันแล้วนะครับดักไว้ ถึงช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวมาปลดสักนิดนะครับปลดออก เดี๋ยวปลดกัดสักนิด ไม่มีนะครับเดี๋ยวมาปลดนะครับ ติดไม้ อันนี้ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวก่อนมาปลดนะครับ ไปเล่นตาล่างก่อนไปเล่นไอ้บ่อปลาก่อน เก็บตะกัดเก็บตะกัด เนี่ยน้ำมันจะไหลผ่านตรงนี้นะน้ำไหลผ่านขอบบ่อนะ จะขึ้นไปเลยขอบบ่อนะคิด บนบ่อ ปีนี้ยังไม่ ได้ เอาปลามาลงนะครับ เพราะว่าแรงที่ผ่านมาก็กลัวว่า <coughs> มันอะไรไม่ได้น้ำ โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บกัดกันครับ